บทที่เก้าสิบหก จิตวิญญาณอาสา วันนี้พระพุทธเจ้าจะประกาศหาอาสาสมัคร ท่านโพเชตอบ อาสาสมัครเพื่อไปเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์ใช่ไหมครับ ผมเดาด้วยความคิด เรื่องการเผยแผ่การเป็นพุทธะนั้น ถือว่าเป็นหน้าที่ของภิกษุ และผู้ที่สามารถเข้าถึงการเป็นพุทธะอยู่แล้ว แต่ในค่ำคืนนี้ พระองค์จะขออาสาสมัครไปทำอะไรที่มากกว่านั้น ไปทำอะไรเหรอครับ ผมถาม เขาจะขออาสาสมัครไปบอกหลักธรรมนี้ให้กับคนในโลกอนาคต โดยจะต้องเดินทางข้ามกาลเวลาไปอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี เขาตอบ ว้าว มหัศจรรย์แท้ มีการเดินทางข้ามกาลเวลาแบบนี้กันด้วยเหรอครับ ผมถาม มีสิ นี่คือปรากฏการณ์ของการขออาสาสมัครทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วย ท่านโพเชตอบ น่าตื่นเต้นจัง แล้วทำไมต้องมีอาสาสมัครไปทำอย่างนั้น และทำไมถึงเป็นครั้งใหญ่ที่สุดด้วยครับ ผมถาม ในอดีต พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องเคยผ่านการเป็นอาสาสมัครแบบนี้มาก่อน ซึ่งเขาจะต้องเคยเป็นผู้ที่เข้าถึงการเป็นพุทธะมาแล้ว ในภพชาติใดภพชาติหนึ่ง ในยุคใดยุคหนึ่ง ซึ่งในแต่ละยุคจะมีเหตุผลที่ทำให้ต้องมีมหาบุรุษมาเกิดต่างกัน แต่จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ทุกคนจะต้องสามารถเข้าถึงสัจธรรมสูงสุด และคนคนนั้นจะต้องเสียสละตนเองไปเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าจะถึงวันเวลาที่จะได้เกิดเป็นพุทธเจ้า ซึ่งยุคที่เขามาเกิดนั้น ระดับพลังงานมวลรวมของคนบนโลก มักจะตกต่ำ ดังนั้นมหาบุรุษรุ่นพี่ ที่เล็งเห็นว่าเวลาใดจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น จึงประกาศหาอาสาสมัคร เพื่อจะเดินทางข้ามกาลเวลาไปสร้างความเข้าใจให้กับผู้คนในอนาคต เพราะมหาบุรุษแต่ละคนจะมีญาณอย่างรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น และเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาจึงวางแผนล่วงหน้าที่จะส่งคนไปปฏิบัติหน้าที่ในเวลานั้นๆ และวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าเปิดรับอาสาสมัคร ที่จะไปเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในยุคแห่งความมืด ที่จะเกิดขึ้นในอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้า โดยปกติผู้ที่จะอาสาไปทำงานลักษณะนี้ จะมีเพียงยุคละหนึ่งคนเท่านั้น อย่างพระพุทธเจ้าก็อาสามาแค่คนเดียวในช่วงเวลานั้นๆ เนื่องจากการกระทำเช่นนี้จะต้องอาศัยความเสียสละอย่างมาก คือการยอมให้ตนเองกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายร้อยหลายพันชาติ เพื่อรอเวลาให้ถึงวันนั้น ทั้งๆที่ตนเองสามารถพ้นจากสภาวะนั้นได้แล้ว และเนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างมาประจวบเหมาะ เพราะในช่วงเวลาที่เธออาสามาทำภารกิจครั้งนี้ อย่างที่ฉันได้บอกเธอไปตั้งแต่แรกแล้วว่า จะเป็นเวลาที่มีความเสี่ยงที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านศีลธรรม หรือด้านจิตใจ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ประดิษฐกรรมทางเทคโนโลยีกำลังบ่อนทำลายโลกในอัตราเร่งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มีอาวุธมหาปลัยที่พร้อมจะระเบิดโลกให้กลายเป็นจุนได้ภายในพริบตา ผู้คนมีสภาวะอารมณ์ที่วิปริตแปรปรวน อันส่งผลไปถึงทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวให้วิปริตตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน เอกภพของเธอก็อยู่ในช่วงการเดินทางเข้าสู่โซนสว่าง ซึ่งเป็นสภาวะที่เอกภพจำเป็นจะต้องมีการยกระดับทางพลังงานใหม่ทั้งหมด และแน่นอน ตัวโลกก็จะต้องเข้าสู่รหัสแห่งการปรับค่าพลังงานใหม่ โดยเร็วที่สุด พระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ดี จึงตั้งใจขอให้พวกเธอไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ เพราะมันคือการปรับระบบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่มีการกำเนิดโลก กำเนิดจักรวาลขึ้นมาเลยทีเดียว เอาล่ะ ต่อไปนี้คือความหมายที่สอง จากคำถามที่ฉันค้างไว้กับเธอเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า โพธิสัตว์ ที่ว่าทำไมภาพของโพธิสัตว์ถึงเป็นผู้หญิงหรือเป็นโพธิสัตว์พันมือ เธอจะได้รับคำตอบผ่านประสบการณ์ของเธอ นับจากนี้เป็นต้นไป ท่านโพเชชี้ชวน ว้าว แสดงว่าโพธิสัตว์กวนอิม และโพธิสัตว์พันมือมีอยู่จริงอย่างนั้นเหรอครับ ผมชักอยากเห็นภาพของเขาแล้วสิ ผมพูด จริงหรือไม่จริง เธอก็ลองไปพิสูจน์มันด้วยตนเองเถอะ ท่านโพเชพูด ทันทีที่คณะของอาชิตะไปถึงวัดบุพาราม ท่ามกลางคนจำนวนมากที่นั่งล้อมวงกันอยู่ เขาก็ล้วงเอาถ้วยดินเผาขนาดเล็ก ที่บรรจุไขขี้ผึ้งออกมาจากย่าม แล้วนำไปต่อไฟกับผู้ที่นั่งอยู่ก่อน จากนั้นแต่ละคนก็กระจายกันไปนั่งตามจุดต่างๆที่ยังว่างอยู่ อาชิตะนั่งลงในท่าขัดสมาธิ แล้วหลับตากำหนดจิต ให้ปลอดโปร่งโล่งสบาย จากมุมมองของอาชิตะที่เห็นในขณะนี้ เป็นภาพของทุกคนกำลังนั่งในท่าขัดสมาธินิ่งสงบ โดยมีดวงไฟเล็กๆตั้งอยู่ตรงหน้า ล้อมเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนเดือนเพ็ญ ซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่อาจจะแยกแยะได้ว่า ใครเป็นใคร คนไหนคือพระพุทธเจ้า เพราะทุกคนต่างนั่งในระดับเดียวเท่ากันหมด แต่สำหรับผมกลับเห็นอีกภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพที่ผู้คนเหล่านั้นต่างแสดงความเห็นและพูดคุยถึงการปรากฏตัวของอาชิตะ ทำไมผมถึงเห็นไม่เหมือนกับที่อาชิตะเห็นล่ะครับ ผมถามท่านโพเช เธอจำไม่ได้หรือว่าขณะนี้เธอกำลังอยู่ในสภาวะของจิต การที่เธอเห็นภาพหรือได้ยินเสียงของจิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ท่านโพเชตอบจำได้ครับ นี่คือภาพที่จิตเขาคุยกันใช่ไหมครับ ผมตอบ ใช่ ท่านโพเชตอบ เรากำลังรอเธออยู่นะอาชิตะ เสียงหนึ่งที่คุ้นหูดังก้องขึ้น มาพร้อมกับภาพของพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้าราวกับว่าพระองค์กำลังตรัสอยู่ใกล้ๆ ขอรับ พระองค์รอข้าด้วยเรื่องอันใดหรือขอรับ เสียงของอาชิตะตอบ ท่านโพเชครับ อาชิตะก็เห็นและได้ยินทางจิตแบบเดียวกับที่ผมกำลังเห็นด้วยหรือครับ ผมตั้งคำถามกับท่านโพเช ทุกคนที่เข้าสู่สภาวะปัญญาของจิตวิญญาณได้แล้ว แต่ละคนจะมีทักษะพิเศษ อย่างน้อยหนึ่งอย่าง เช่นบางคนสามารถท่องเที่ยวด้วยจิต บางคนมีหูทิพย์ ตาทิพย์ สามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่ปกติตาเนื้อ หูเนื้อไม่สามารถรับรู้ได้ บางคนระลึกชาติได้ บางคนรู้ใจคน และสามารถกำหนดใจคนได้ บางคนแสดงปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งทั้งหมดมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการมีทักษะพื้นฐาน ก่อนที่จะเข้าถึงการเป็นพุทธะ หรือเข้าถึงปัญญาญาณ ซึ่งมันเป็นสภาวะที่เกิดจากความรู้สึกที่ละเอียด คล้ายกับคนที่ดาวถึงล่า ที่คุยกันด้วยความรู้สึกหรือด้วยจิต การประชุมกันในวันนี้ ทุกคนจึงใช้วิธีคุยกันด้วยภาษากาย ผสมกับภาษาจิต หมายความว่า ขณะที่เขาพูดด้วยการออกเสียง หากเป็นกายภาพอย่างเดียวจะไม่สามารถได้ยินกันทั่วถึง แต่หากผสมด้วยภาษาจิต การรับรู้นั้นจะมีความแม่นยำมากที่สุด และไม่มีอุปสรรคด้านพื้นที่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะนั่งห่างจากวงสนทนาแค่ไหน ทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนได้คุยกันอยู่ใกล้ๆ โดยพวกเขาใช้วิธีนั่งในท่าที่สบาย ลดการสัมผัสรับรู้ทางกายลง แล้วพวกเขาทั้งหมดก็จะเข้าสู่วงสนทนาด้วยจิต ท่านโพเชตอบ ว้าว มีการประชุมทางจิตแบบนี้ด้วย แปลกดีนะครับ ผมพูด มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย สำหรับผู้ที่มีความละเอียดทางจิต หรือสามารถจับความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นได้ ซึ่งรูปแบบของมันจะปรากฏเป็นคลื่นการรับรู้ อีกรูปแบบหนึ่งที่บางเบากว่าคลื่นการรับรู้ทางกายภาพหลายสิบเท่า ซึ่งเป็นช่องทางการรับรู้ที่มนุษย์ทั่วๆไปไม่รู้จัก แต่สำหรับคนที่มีความละเอียดทางจิตแล้ว มันจะชัดเจนมากกว่าการรับรู้ทางกายเสียอีก ท่านโพเชอธิบาย ที่พวกเรารอท่าน เพราะพระพุทธองค์บอกว่าจะยังไม่แจ้งอะไรตราบใดที่ไม่ครบองค์ประชุม ซึ่งพวกเราก็ถามพระองค์ว่ากี่คนถึงจะเรียกว่าครบ ทางทางที่พวกเรามากันกว่าพันคนแล้ว พระองค์ก็ยังบอกว่าไม่ครบ เสียงของนางวันวิสาปรากฏขึ้น ใช่ แต่พอท่านเดินทางมาถึง พระองค์ก็บอกว่าครบแล้ว จะไม่ให้พวกเราคิดได้อย่างไรว่า พระองค์กำลังรอท่านอยู่ เสียงของนางมาริกาปรากฏขึ้น พร้อมใบหน้าของเธอ ใช่ใช่ ฉันเห็นด้วย พระองค์รอท่านอย่างแน่นอน เสียงของผู้คนที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ท่านโพเชครับ บุคคลที่ปรากฏอยู่นี้คือ บุคคลที่อาชิตะใกล้ชิดและรู้จักเกือบทั้งหมดเลยนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนางวิสาขา นางมาริกา นางประชาบดี เขมาเถรี ภิกษุที่เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า รวมถึงบุคคลใกล้ชิดอื่นๆ เช่น พระเจ้าประเสริฐโกศล และภรรยาของอาชิตะ ครั้งที่เคยเป็นพราหมณ์ปุโรหิต ซึ่งบัดนี้มาบวชเป็นภิกษุณีด้วย เรื่องนี้มันมีความหมายอย่างไรครับ ผมถามแทรกขึ้นจากการรับรู้ของอาชิตะในเวลานี้ ทุกคนในที่นี้คือผู้ที่ใกล้ชิดเธอ และเป็นผู้ที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น หลายคนตั้งใจเดินทางมาหาพระองค์จากแดนไกล ด้วยญาณอย่างรู้ว่าจะต้องมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นในวันนี้ พระพุทธเจ้าอธิบาย พวกเขาเป็นใครกันบ้างครับ ผมถาม ถ้าฉันเอ่ยชื่อ เธอก็จะรู้จักพวกเขาหมดทุกคน ชื่อของพวกเขาได้ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ ให้เธอได้รู้จักมาตลอด แต่มีอยู่หนึ่งคน ที่ขณะนี้เหลือแต่จิต ซึ่งตอนนั้นเขาไม่มีสภาพที่เป็นร่างกายแบบมนุษย์แล้ว ดังนั้นการประชุมวันนี้จะมีคนตัวจริงๆเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนเท่านั้น เขาอธิบาย หมายความว่าเขาเป็นเทพอย่างนั้นเหรอครับ ผมถาม